สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนาคสายน้ำ Thiland Fishing ครับวันนี้เรามาลงเรือ กับไตนะครับเรือไตรอบนี้นะครับ พี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับกับเรือไต๋เพิกขลำใหญ่แห่งสัตหีบนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับแล้วก็ลิงก์เฟซนะครับของไตเนี่ยจองเรือกันได้นะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรากันไปครับติดตามรับชมกันว่าไตเราจะพาไปโดนหมึกหรือโดนปลาโอเค ไปครับทุกครับ ตัวที่สามไต่มาเยอะ โอ้เซ็งเลยนะครับ
ผมนี่ไม่อยากจะคุยเลยนะครับ พอดีผมมีอาวุธเทพอยู่ในมือ
ครับ
หย่อนลงไปกระดกกระดกนิดเดียวมันก็จับ
ไต่เอาขี้เปียกแปะโยไว้ครับ
ที่เปียกป้ายโยไว้ มันจะเป็นหัวเชื้อหมึก
ดูครับอยู่ดีครับสองตัวตัวที่สามไต่มาแล้วโอ
เหนื่อย้ว่ะไม่ไหวจะตกแล้วอย่างเงี้ย ตก
ไอเราไม่ได้หมึกสงสัยจะไปนั่งอยู่ท้ายเรือดูดิโอ้โหดูดิ
อยู่คนเดียวผมก็เหนื่อยเป็นนะเนี่ย
ดูดิโอ้โหโยแฟนเขาโอ้
ต้องไปหาซื้อนะ
สีนี้นะแต่สีนี้นะเอ้
ทีนี้นะ โอ้
ย
ย
นี่นะครับทริปนี้
ขนาดน้ำขุ่นๆสีมืดๆนี่แหละท้องฟ้ามีแต่ก้อนเมฆมันยังจับอ่ะ
สุดยอดแล้ว ฮะ คนกลางจะอ้วกแล้วนะครับ
เก็บพี่แก๊บ ที่ถ้าผูไม่ได้บอกผมยอมผูให้ เก็บเลยครับ
โอเค โอ้ยไต่โดนแล้วดูดิโอ้โหโอ้โหชิบช็อต
บ่มแน่
โอ้ยโดนไต่
เอาเดี๋ยว
ไต่โอ้ยไต่โดน
เอา
ไต่โดน
โดนกันทั่วหน้าเลยเนี่ยใส่คอเอาพี่
โอ้ยไต่โดนใส่คอกัน
ตาย
แต่คนต่างถ่ายก็โดนทั้งสองเลยครับ ไม่รู้สิครับ
โอ้หนักด้วย
หนักตึ๊บเลยอ่ะ
พี่หลับไปขวาเลยพี่
โหแม่งก็ โอ้ยออก
พันกัน
เดี๋ยวผมต้องออก ขวา ไม่ใช่เยอะตัวเดียวกับไต่มานะ กูว่าแล้ว เยอะตัวเดียวไต่มา
ใช่เหรอ
ใช่สามตัวมาเลยเนี่ย
ใช่มั้ง ใช่มั้ง
จับโยผมมาด้วยอะไรแค่เขาเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาตัวนึงมาก่อนเอาตัวผมมาก่อน
วิ่งก่อน วิ่งไม่ผมก่อนวิ่งไหนพี่
โอ้ยตัวล่าง ตายแล้ววิ่ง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  ตัวล่างก็มี
คนวุ่นวายเลยเนี่ย
โหตายแล้ว
โอ้โหต้องมีไฟ
สามเศร้าโอ้โหเอาก่อน อ่ะหลุดละหนึ่งตัว อ่ะสองตัว
โอ้
เป็นไงครับ โยสามเศร้าครับ ไต่โดนแล้วไต่โดนแล้วโดนแล้ว
ไปคุยเลยนะครับ
ไต่โดนแล้ว
หมึกเนี่ย ผมทำยังไงมันก็กินอ่ะ
ดูครับมาแล้วดูคลื่นครับดูคลื่นก็รู้
วันนี้หย่อนไปแล้วไม่ให้หมึกกินอ่ะยากกว่าหย่อนไปแล้วให้หมึกกิน
ไม่ใช่ครับ นั่งไงไม่ให้เมาเรือมากกว่าครับ
ข้างหลังบอกกูไม่ไหวแล้วพวกมึงจะตกยังไงก็ตกมาเถอะเผื่อกูด้วย
โอ้ดูไต่สิครับมาแล้วผมขอไว้กับคอก่อนนะครับ ดูสิครับดูหมึก
ไปไหนมึงไป
ถังอยู่ไหนไม่รู้ครับอยู่ข้างหลังไต่ครับ อันนี้ขอมัดตะกั่วครับตะกั่วขาดทริปรันตะกั่วลูกตุ้มจะดีอย่างเงี้ยครับ ให้ตะกั่วขาดครับผมดีกว่า เหยื่อขาดครับผม
อะไรพี่ หมึกนะ
ตะกั่วลูกยักษ์ลงไปแล้วครับ90 กรัม ยางปิว โดนครับ โดนครับ ดูสิครับดู
อุ้ยอุ้ย
ออก
อุ้ย
ออกออกอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยสะใจ สะใจครับขึ้นก็สะใจครับ หมึกก็ใหญ่ครับ
เฮ้ยใหญ่ไหมนะใหญ่ไหม
หมึกใหญ่ครับผม คิกลี่คิกลี่คิกลี่ ดูขึ้นดูขึ้นใหญ่เปล่า
หัวแตก
โอ้ยขึ้นก็ใหญ่หัวแตกอ่ะ อ้วกแตกเป็นคนหนึ่งแล้วครับ อยู่ด้านหลังครับดูครับนู่นนู่นนู่น
สภาพ วันนี้ผมพามาตกหมึก阿拉斯ก้า
ผมเพิ่งขึ้นเรือวันนี้ครับผม โอ้โห เป็นไงคนหน้าหินเหรอ
ใหญ่จริง หมึกละเปล่าขึ้นเลยแหละ
ขึ้น มา มาแล้วไต โอ้ ดูตัวก่อนสักก่อนอุ้ย ดูตัวอุ้ย ดูตัวสิครับคิกลี่นะ ดูสิอู้ อุ้ยหนวดเดียวหนวดเดียวหนวดเดียว สุดยอดดู เฮ้ย นี่ครับเดี๋ยว โอ้โหดูดิ ดูดิหมึกใหญ่คลื่นใหญ่
ขึ้นใหญ่มึกใหญ่
<laughs> ดูดิ
หันหลังมาแล้วพี่
ดูเป้งๆโอ้
อุ้ย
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 <laughs> แต่อย่าโฟกัสนะครับโฟกัสข้างคนหลังไม่ไหวนะครับ
ดูหน่อยพี่
นี่สุดยอดเลยครับ
ดูหน่อย
โอ้ เนี่ย ไต่เอาขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวคิกลี่โอ้โห
ผมหำกระดิกกระดิกมันก็จับครับ
เนี่ยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จบลงไปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ผลงานก็ได้พอได้นะครับก็คลื่นโตนะครับกับงานทริปรัน ก็วันนี้ก็ทริปกันอยู่3 คนนะครับ ส่วนไต่ก็เมาเว้ยล้อเล่นครับผม
เฮ้ย
นี่ครับคนเมาเรืออยู่นี่ครับ นี่ครับ หน้ายังซีดอยู่เลยครับ
แทบตายครับผม
แทบตาย ก็คนนี้ก็ ระบายแทบไม่ได้ตัวนะครับ
เฮ้ย อย่า
นี่ครับผลงานนี่ นะครับคลิปนี้
ใช่ สามถาด
ก็ยังไม่หมด
สามถาดนี่ของไต่คนเดียวก็ประมาณถาดหนึ่งอ่ะ
เนี่ยครับผมนี่นะครับกำลัง เอาขึ้นอยู่
ตกคนเดียวประมาณถาด
โอเค <coughs> ก็ผลงานของวันนี้ทริปรันนะครับ ก็พอได้เพราะว่าคลื่นแรงนะครับต้องดูในคลิป <laughs> จะเห็นว่าสุดฮานะครับผม ได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับนี่
สุดทางแล้วก็สุดทางคลื่น
สุดทางคลื่นครับ นี่นะครับ โอเคก็ผลงานประกอบการของเรานะครับทริปรันของงานนี้ ก็อีกหลายเดือนนะครับกว่าจะ ได้เจอคลิปผมนะครับ ผมไม่ค่อยได้ทำลงนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไร โอเค เดี๋ยวเราก็เอาไว้มาดูผลงานรวมทั้งหมดนะครับตอนจบงานเดี๋ยว ครับผมรอนะครับโอเคไปกันครับผมดูกันนี่ครับผลงานของวันนี้2ถาดนะครับ2ถาดประมาณ10 โลกว่านะครับ40 ตัวนะครับตัวดูไซส์ครับ ก็ประมาณนี้นี่ครับกับฝากด้วยนะครับเรือไต๋เพิกขลำใหญ่แห่งสัตหีบนะครับ นี่
เอามาทำ
นะครับ
ไม่อยากจะควักโชว์ตอนนี้เลย
<laughs>
ไปไหนพี่
ดูครับสุดยอดเลยครับโอเคครับผม ผมก็ จบ ไว้เพียงเท่านี้กันนะครับฝากไว้บ๊ายบายครับผมติดตามกันตอนต่อไป